ครับก็กำลังชุมชุมเอ่อ <laughs> อยู่ตัวเบนเลย ก็ก็ต้องเอ่อเข้าแถวครับไปยืนเขาจะเรียกชื่อบ้านเลขที่ไปแล้วก็ไปยืนแล้วก็ประชาคมหมู่บ้านครับยกมือว่าท่วมจริงไหมหรือไม่ท่วมครับใครคัดค้านมั่งอย่างเงี้ยครับ กว่าเรื่องจะผ่านไปได้นะ แต่ถ้าไม่มีใครมาก็ต้องตัวแทนมาก็ไม่รู้ว่า แต่ว่ายืนได้ครั้งเดียวครับ แม่ยายก็ยังไม่มาเลย คนก็มาแทบจะทุกหลังคาเรือนเลยครับแต่ เออเพิ่งจะมา
มีใครคัดค้านไหมคะ
ยืนอยู่วงนอกครับไม่มีที่นั่งข้างในเต็มแล้วคนโอ้ปลาดุกน่ากินนะ ปลาดุกกับขนม
ต่อไปนะคะ
มีแต่รุ่นต่อรุ่นอาวุโสเลยรุ่นวัยรุ่นมีไม่กี่คน
นางพีรนุช อับเทียมบ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ด
เขาเรียกออกไปทีละสิบบ้านเลขที่ครับผมแล้วก็ไปยืนถ่ายรูปแล้วก็ยกมือประชาคมว่าท่วมจริงไหม มีใครคัดค้านหรือเปล่าครับถ้ามีใครคัดค้านก็ต้องมีไอ้นี่อะไรนะ ว่ายังไงท่วมจริงไหมไม่มีใครคัดค้านกันหรอกท่วมก็ท่วมกันหมดนั่นแหละ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับประชุมง่ายๆบ้านๆครับ ครับก็กลับมาจากนัดได้ กลีบบัวมาครับสองชิ้น สองกีบ ร้อยสามสิบหน่อยๆก็เลยมาเป็นคนดังครับผม จุดเตาก่อน จุดเตาจะต้มครับต้มเปื่อยๆมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่อยากจะกิน เห็นแล้วครับนานแล้วไม่ได้กินเลยลองดู นิดนึงเนาะกลับมาลืมครับมารถไปเก็บแล้วคุยกับป้าอ้อ เรื่องพืชผักสวนครัว เพลินเลยกลับมาเย็นเลย ครับเดี๋ยวจะล้างรถด้วยพรุ่งนี้ไปทำงานครับเดี๋ยวรอ เดี๋ยวขึ้นไปจัดการกับ กีบต้มแล้วค่อยล้างรถอีกทีหนึ่ง เอา นี่ครับกลีบบัว กลีบบัวกลีบบัวกลีบบัวสามร้อยสามสิบหกบาทสามสิบเจ็ดบาท อ้าวก็ต้มแล้วเพิ่งจะครั่งครับ ก็จะล้างผ้าหนุ่มคนนี้หน่อยนิดนึงครับเผื่อพรุ่งนี้วิ่งเข้ากรุงหน่อยไปเอาสายไฟครับสั่งสายเมนมาแล้วเบอร์สามห้า ทะเบียนแล้วก็ สั่งไปแล้วเรียบร้อยของมาแล้วพรุ่งนี้ต้องไปจ่ายตังค์ มีร้อยสายเข้าครับผมช่างฟ้าเข้าแล้ว อันนี้คือผักแพรวครับ มาจากมันป้าอ้อเพิ่งจะมาลง เด็ดมาแล้วก็มาลง ไม่รู้จะติดหรือเปล่าไม่ติดก็ไปเอามาใหม่ครับ วันนี้วันพฤหัสด้วยเหมาะกับการปลูกหรือเปล่ามือร้อนๆ ยิ่งล็อกๆ
ติดหนูคลิปละพัน
จอดตรงนี้ก่อนจอดตรงนี้ก่อน จอดตรงนี้ไปใกล้เตาถอยมา นั่นแหละเออจอดเลยเดี๋ยวพ่อเก็บให้ อะไร
ติดหนูคลิปละหนึ่งพันบาท บัตรประชาชนอยู่ในกระเป๋าปะ
ใช่อยู่ในยามเนี่ย ไปทำอะไรอีกเลิกเป็นผู้ปกครองมึงแล้ว
ไม่ได้ เป็นตลอดชีวิตนั่นแหละ
เลิกแล้ว
มันลงมาเลิกอะไร เออเถอะ
ล้างรถเพลินครับลืมลืมมาลงมาใส่น้ำก็เกือบจะหมดแล้วเติมถ่านแล้วก็เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนครับ มาแล้วนน นอนมาแล้วเดี๋ยวขึ้นไปเอาข้าวมาให้นอนกันนะ ล้างรถยังไม่เสร็จเลยครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ การไม่ดีเท่าไหร่ ไม่สะอาดเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรครับเอาแค่พอดูได้ครับเข้าเมือง ตรงนี้ เดี๋ยวสั่งน้ำยาล้างมา ตามสภาพครับตามสภาพ มาดูหม้อต้มเรา ต้มตรีน สามทุ่มจะได้กินหรือเปล่า เดือดปุดๆกลิ่นหอมมากเลยหอมตะไคร้
เม็ดเหลืองอะยาแก้ปวด เม็ดสีชมพู ยาแก้อักเสบ
ดูกับ เติมถ่านใหม่โอ้โห มีจิ้มยังจะไม่เข้าเลยครับช่อ ไม่ชั่วมารีแล้ว ยุงก็เยอะๆครับข้างล่างเดี๋ยวอีกสักสองสามน้ำเดี๋ยวจัดการปิดฝาแล้วน้ำให้เดือดนะเริ่มเดือดแล้ว อยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปฝากช่างจิตกันนิดนึง มีกันกินครับช่างจิตครับ สรรหาเหมือนกัน มันจะสายเดียวกันครับเมื่อกี้โทรคุยเรื่องงานกันก็โอเคอยู่ ไกลแล้ว โอ้ยุงตอมเยอะครับผมอาจจะไม่นิ่ง อ่ะขออนุญาตชิมก่อนว่าเหนียวไม่เหนียว กับตอนนี้ก็เติมถ่านมาแล้วเกือบล้ม เติมถ่านแล้วก็เติมน้ำเข้าไปครับ ช่อกำลังจะเดือดอีกแล้ว เดี๋ยวมาดูครับรอบนี้เดือดปุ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 ดถ้าสุกปุ๊บเตยปั๊บก็น่าจะขึ้นได้ เอฟเฟกต์ด้านข้างเรานกกำลังจะนอนครับ ก็ต้องรอต้มสุกครับเดี๋ยวค่อยเก็บรถทีเดียวเข้าที่ ฟังเสียงเอฟเฟกต์ด้านข้างครับวันนี้เสียงเพลงไม่ค่อยดังเท่าไหร่อาจจะมีเสียง น้องน้ำนิดนึงเนาะ อาทิตย์กำลัง นับเข้าฟ้าแล้วครับฟ้ายังแดงอยู่ เปิดแฟลชครับ ยังได้เห็นนิดนึง แต่ยุงเยอะครับยุงเยอะมากเลยหลังน้ำรถเนี่ย มีปอกปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก อาจารย์ บางนิดนึงครับวันนี้ขึ้นหน้า น่าจะบอกว่าพยากรณ์ว่ามีฝนนิดหน่อยเนาะมีฝนตกแต่พระจันทร์กำลังสวยเลยครับ เกือบจะเต็มดวงนะพรุ่งนี้นะครับมันลอยกระทงเต็มดวง แต่พื้นล่างอาจจะแดงนิดนึงครับผมสีมันให้หรือยังไงไม่รู้ ก็ครับรอรอรอให้ต้มเปื่อยนะฟ้าแลบครับ รอให้ต้มเปื่อยก่อนเราขึ้นไปบนบ้านครับ เสียปุยเชิญกันเอา ก็เชิญตรงนี้นิดนึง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 มันจะเปื่อยแล้วแหละ นี่เติมอีกสักน้ำหนึ่งแล้วเติมถ่านอีกสักรอบหนึ่งประมาณสักอีก เกือบครึ่งชั่วโมงครับ กินเสร็จก็พอดีอาบน้ำนอนแล้วก็เช้าตื่นแต่เช้าไปทำงาน อนุญาตเชิญก่อน ก็โอเคครับเติมถ่านเติมน้ำอีกรอบรอบสุดท้ายครับผมรอเดือด ไว้ทีเมื่อกี้ก็เริ่มนิ่มแล้วล่ะอาจจะเปื่อยมากเกินด้วยไม่รู้ด้วย ครับผมตอนนี้ก็ทุ่มนิดนิด นิดสิบกว่าแล้วใกล้แล้วครับใกล้แล้วเปื่อยแล้วล่ะก็คือรอให้เสร็จได้ทานครับ รอให้ทานหมดดีกว่าชิมไปแล้วก็กำลังเปื่อยกำลังสวยจริงๆถ้าคนฟันไม่ ปวดไม่ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่แต่นี่ฟันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเดี๋ยว ขอชิมอีกนิดนึงนะถ้าได้แล้วก็เดี๋ยวมันจะเละเกินไป เดี๋ยวชิมก่อนครับอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูก็ไม่ได้ขาตั้งกล้องไม่ได้อะไรลงมาเลย ประมาณนี้เนอะ นี่ จำบุ้ยจำบุ้ยแล้วมาชิมชิ้นหนึ่งครับผมลองนะก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ครับก็เลยจะเปื่อยแล้วล่ะ ว่าจะเป็นเยี่ยงไร ชิมน้ำเข้มข้นมาก โอ้โหยุง ฉีดก็ยอมาแล้ว ข้างล่างแต่ข้างบนไม่ได้ฉีด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กระตุกกิ๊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 กขยับเข้ามาใกล้นะครับพี่ครับ อือหือ สุดยอด พอดีเสียดายทานครับ ก็เลยเติมน้ำลงไปซะ อีกนิดนึงครับประมาณสัก ถ้วยหนึ่ง ก็น่าจะเปื่อยแบบโอ๊ะๆแล้ว โอเคแล้ว เมื่อกี้ก็ใช้ได้ครับ แต่ยังเหนึบอยู่ เราฟันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงนี้ ถนอมนิดนึงครับผม ได้อยู่ได้อยู่ให้น้ำมันไอ้นี่อยู่พรุ่งนี้อุ่นอีกทีนึงก็คือใช้น้ำพวกนี้มันเดิมครับผม ถามว่าโอ้เสียงฟ้า แต่ว่าเหม็นไหมไหมไม่เหม็นครับ เพราะว่าล้างจากร้านเขาบอกว่าต้มได้เลย แต่มาล้างอีกครับ ไอ้ที่ดำๆดูน้ำงดมาก นี่จะชิมอีกชิ้นหนึ่งมันจะเปื่อยด้วย อืมหิวข้าวมากเลยครับตอนนี้ยังไม่ยังไม่ เท่าไหร่แล้ว ยังไม่ยังยังไม่ทุ่มเท่าไหร่เลย ทุ่มไม่เท่าไหร่ทำยังไม่ทุ่มเท่าไหร่ เดี๋ยวชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นที่เล็งไว้เนี่ย นี่ จะหล่นไหม น่าจะหล่นหูยุงก็กัดแล้ว ช่วงล่างก็ฉีดยาแล้วนะแต่ว่า ยุงยังมาอยู่อ่ะเดี๋ยวทัพพีดีกว่า ทัพพีสีโยม เอา ไหนไหน นี่ไง อุ่นแซ่บๆของเราครับวันนี้แล้วก็แม่บ้านก็เรากินข้าวอยู่ครับยังไม่หิวเท่าไหร่หรอกแต่ว่าคือ น่าจะน่าจะทันครับผมรอให้ถ่านมันงวดแล้วก็รอบนี้ก็คือน่าจะรอบสุดท้ายแล้วเนาะ โอ้ยชิมให้ดูป่ะนี่กับกล้องยังไงไหม อ่ะ ชิมรอบสองไม่ชัดเลยกล้อง คือกล้องหน้าโอ้ยุงครับยุงยุงยุงข้างบนนั่นบินว่อน เป่านิดนึง ไม่ร้อนหรอก แต่กลัวลิ้นพอง อืม อืม เจ้มจนมากพอดีพอดี ครับผมตอนนี้ก็ประมาณสักทุ่มครึ่งครับผม ก็รอ ต้มอ่า จีบ ให้เปื่อยครับก็ ไม่ไหวแล้วครับหิวข้าวแล้วน่าจะไปกินโอ้โหยุงกัด เลือดเต็งเลย ก็อยู่บนบ้านครับกำลังฝนกำลังมาแล้วครับฟ้าแลบแป๊บๆมาก็บอกว่าพยากรณ์ตอนนี้คือแถวสองพี่น้องเนี่ย น่าจะฝนตกครับผม ก็น่าจะได้ขอตัวเข้าพักผ่อนก่อนนะครับผมอาจจะยกเตาขึ้นข้างบนเพราะว่าเดี๋ยวฟ้าฟ้าฝนมามันก็น่าจะไม่ทันการครับ ก็ต้มให้ทานหมด ตรงนี้เอาไปฝากช่างกิจก็มาดูกันต่อไป อี พี ต่อไปเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้พีนี้อาจจะไม่ได้ดูครับทำมาตั้งนานแล้วเนาะ เดี๋ยวขอตัวครับขออนุญาตครับผมเดี๋ยว จบคลิปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับที่มารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับเจอกันคลิปต่อไป โชคดีมีความสุขนอนหลับฝันดีครับผมพรุ่งนี้วันลอยกระทงวันพระใหญ่ครับผมก็ ว่ากันอีกที สวัสดีครับผมสวัสดีครับ